คำถามโลกแตกกับวลีที่ว่าณที่ใดมีรักที่นั่นมีทุกข์แต่ชีวิตของมนุษย์หล่อเลี้ยงด้วยความรักสุดปลายทางที่ บันทึกรักพักใจ บุญชูกมุตมาโนชสารรักพักใจ ขอความรักความเป็นสิริมงคล108จงบังเกิดขึ้นแด่ FC ทุกท่านนะครับ ขอกราบสวัสดีครับบันทึกรักพักใจผลิตรายการโดยสำนักข่าว เอสเอ็มอี News Report นะครับโดยกับผม นายบุญชูกมุตมาโนชลูกพ่อทำลงแม่เฉลียวครับก็จะมาบอกเล่า90กันนะครับแล้วก็เรื่องทั้งหมดนี้ไม่ใช่ใช้ AI เป็นคน เล่าเรื่องให้นะครับหรือว่าใช้คนจริงๆนะครับที่บรรยายนะครับไม่ได้ใช้ AI นะครับเพราะฉะนั้นท่านฟังอยู่กับคนครับไม่ได้ฟังอยู่กับหุ่นยนต์นะครับ ผมมีเรื่องราวที่น่าสนใจแล้วก็เป็นอุทาหรณ์ครับ ก็สุดรันทดใจนะครับที่คู่บ่าวสาวครับกำลังเลี้ยงฉลองวิวาห์อยู่ครับตำรวจก็มารวบตัวถึง ข้างเวทีนะครับแล้วก็เชิญตัวเข้าคุกครับความรักอนาคตทั้งหมดของคู่บ่าวสาวนี้ เรียกได้ว่าขาดสะบั้นเลยนะครับ มีความเป็นมาอย่างนี้นะครับซึ่งต้องขอขอบคุณนะครับคุณสมพรที่กรุณานะครับมาเล่าเรื่องให้เราฟังนะครับและชื่อทั้งหมดนี้ผมใช้เป็นนามสมมุติทั้งหมดนะครับแล้วก็ไม่ได้ให้ไปตรงกับชีวิตของใครนะครับเพราะฉะนั้นก็มิได้เกี่ยวพันกับใครนะครับ คุณเดชาครับเป็น นามสมมุติครับเป็นหนุ่ม ต่างจังหวัดครับเรียนจบแค่ชั้นม.3 นะครับด้วยฐานะทางบ้านไม่ดีนักนะครับพ่อแม่ก็มีลูกหลายคนว่างั้นเถอะครับเนื่องจากว่าเป็นพี่คนโต จึงได้เสียสละนะครับให้น้องๆได้เรียนกันนะครับพอออกจากโรงเรียนมาก็ทำงานเรียกว่าทำทุกอย่างไม่เลือกนะครับ และก็อย่างว่าครับคนที่ความรู้น้อยก็มักจะจบด้วยงานก่อสร้างงานแบกปูนผสมปูนนะครับอะไรที่ใช้แรงงานเนี่ยคุณเดชาทำหมดว่างานเถอะครับ แต่สิ่งที่รู้สึกว่าจะถูกจริตกับคุณเดชาก็คือช่างเชื่อมครับ ก็เวลาไปทำงานก็แอบดูนะครับครูพักลักจำนะครับไม่มีใครสอนแต่ปรากฏว่าเชื่อมได้อย่างสวยงามครับ คุณเดชาเนี่ยครับเป็นคนที่นิสัยดีหนักเอาเบาสู้ครับและมีน้ำใจไปทำงานที่ไหนก็มีแต่คนรักว่างั้นเถอะครับ และคุณเดชาก็เริ่มเป็นหนุ่ม แต่เนื่องด้วยไม่มีเวลาดูแลตัวเอง ก็ไม่ค่อยได้ใช้ครีมใช้อะไรครับมันจัดว่าไม่หล่อแต่ก็ไม่ขี้เหร่ว่างั้นเถอะครับ ทุกเย็นครับคุณเดชากับเพื่อนๆเนี่ยก็จะแวะ มาที่ตลาดในชุมชนเพื่อซื้ออาหารหรือว่า แกงถุงเนี่ยครับ ร้านที่ชอบไปซื้อบ่อยๆ ก็คือร้านป้าบัวศรีครับ หรือว่าป้าศรีเนี่ยครับมีฝีมือเกี่ยวกับเรื่องของการทำกับข้าวก็เรียกว่าไม่ค่อยอร่อยเท่าไหร่ครับแต่ว่า สิ่งที่ทำให้คุณเดชาต้องมาที่นี่ ก็มีแม่เหล็กดึงดูดก็คือ ลูกสาวป้าศรีครับ เป็นสาวแรกรุ่นผิวพรรณเปล่งปลั่งถึงจะไม่สวยเด่นแต่ก็มีเสน่ห์เวลาพูดจาก็ยิ้มแย้มแจ่มใสนะครับ ขยันทำงานนะครับเรียกได้ว่าช่วยป้าศรีทำอาหารข้าวหวานมาขาย ลืมบอกไปว่า สาวน้อยคนนี้นะครับก็ชื่อว่า คุณผักหวานครับ คุณเดชาเป็นช่างรุ่นใหม่ใจถึงนะครับก็ไปรับจ้างงานเชื่อม โครงต่างๆนะครับงานโครงสร้างด้วยความเป็นหนุ่มแน่นไม่กลัวความสูงจึงปีนไปเชื่อม บนหลังคาซึ่งบ้านที่สร้างอยู่ตรงนั้นนะครับก็อยู่ ติดถนนในชุมชนนะครับเมื่อบ่ายคล้อยเนี่ยคุณเดชาก็ก้มหน้าก้มตาเชื่อมเหล็ก นานๆก็จะพักสายตาสักครั้งหนึ่งจังหวะที่ พักสายตาก็มองมาที่ริมถนนครับ ก็สายตาไปสะดุดที่หญิงสาวคนหนึ่งกำลังจูงมอเตอร์ไซค์มาลักษณะว่ามอเตอร์ไซค์มันเสียแล้วครับข้างหน้ามีตะกร้าใส่ของพลุงพลังครับ เมื่อเพ่งมองไปปรากฏว่าอ้าวเป็น น้องผักหวานนะครับคุณเดชาก็รีบลงมาหานะครับว่ามีอะไรหรือเปล่าทำไมต้องจูงรถมานะครับสอบถามได้ความว่ามอเตอร์ไซค์ยางรั่วครับ จึงได้อาสาเอารถไปซ่อมจนสามารถขับไปที่ตลาดที่ป้าศรีขายของได้ครับ ทีนี้ความสัมพันธ์ทั้งสองคนเนี่ยก็ดีขึ้นตามลำดับนะครับเข้าขั้นว่าเป็นแฟนกันแหละครับแต่ คุณเดชาก็ไม่เคยนะครับที่จะล่วงเกินคุณผักหวานเลยครับแม้ว่าจะมีโอกาสนะครับก็รอวันแต่งงานนะครับการคบหากันก็อยู่ในสายตาของผู้ใหญ่ทั้งสองฝ่ายโดยเฉพาะป้าศรีนั่นเองครับ การทำงานก็ทำไปเรื่อยๆตามผู้ว่าจ้างบางนั้นครับมีผู้ว่าจ้างตรงไหน ก็ไปทีนี้มีผู้ว่าจ้างมาจากต่างถิ่นนะครับเป็นคุณเดชาทำงานก็ชอบใจและ ได้ชวนไปทำงานที่ต่างประเทศเพื่อนบ้านว่างั้นไปบอกว่าโอ้ยมาเชื่อมทำไมแบบนี้มันเหนื่อยกว่าจะได้เงินไปอยู่เขาดีกว่าไปเป็นฝ่ายประชาสัมพันธ์ดูคอมพิวเตอร์เช็คไลน์เช็คเฟซบุ๊กเช็คอะไรอย่างเงี้ยครับ ช่วงนั้นนะครับก็เป็นช่วงที่ความรักมันกำลังสุกงอมนะครับคุณเดชาก็บอกว่าไม่อยากไปครับเพราะว่าเป็นห่วงแฟนนะครับก็คือคุณผักหวานเนี่ยก็ได้ปฏิเสธไปครับ ก่อนที่ บ้านจะเสร็จนะครับหรือว่ามีงานต่อเนื่องอยู่ผู้ ว่าจ้างหรือผู้รับเหมาเขาได้ออกอุบายว่าอยากจะ โอนเงินค่าใช้จ่ายต่างๆนะให้คุณเดชาเพื่อไปซื้อ อุปกรณ์เป็นค่าแรงค่านู่นค่านี้ค่านั่นก็อยากให้ ไปเปิดบัญชีธนาคารไว้สัก3ธนาคารบอกว่าเผื่อวันหน้าจะมีอะไรเขาจะได้โอนเงินให้พร้อมกับให้ เปิดบัญชีมานะครับแล้วก็เรียกได้ว่าเอาเงินค่าเปิดบัญชีมาให้ด้วยบัญชีละ 1,000 3 บัญชีก็ 3,000 ครับบอกว่า จะขอยืมสัก 2-3 เดือน เมื่อเสร็จงานแล้วก็จะคืนให้ วันนั้นคุณเดชากลับบ้านด้วยความดีใจเพราะว่าได้เงินค่าแรงบวกด้วยค่าเปิดบัญชี3ธนาคารนี้ 3,000 ครับ เหตุการณ์ก็ผ่านไปเรื่อยๆแล้วก็เมื่อการคบหาดูใจกับคุณผักหวานแฟนสาวเนี่ยสุกงอม จึงให้คุณพ่อคุณแม่นะครับมาทาบทามสู่ขอกันซึ่งป้าศรีท่านเองก็พอใจคุณเดชาเพราะมีความขยันหมั่นเพียรว่างั้นเถอะครับลืมบอกไปว่าพ่อของคุณผักหวานเนี่ยได้เสียชีวิตไปตั้งแต่คุณผักหวานตั้งแต่ยังเด็กๆนั่นแหละครับผมเมื่อ นัดหมายกันล่วงหน้า6 เดือนนะครับที่จะแต่งงานเพื่อเตรียมความพร้อม ของงานและก็คุณเดชาก็ขยันเก็บเงินเอาไว้แต่งงานว่างั้นเถอะครับ เมื่อวันแต่งงานมาถึงครับพิธีหมั้นช่วงเช้า และก็จะมีการจัดเลี้ยงในช่วงเที่ยงนะครับคือเลี้ยงอาหารเที่ยงก็ถือว่าเป็นการฉลองกันนะครับก็บรรยากาศ อบอวลไปด้วยความสุขนะครับความอบอุ่นแห่งความรักมีญาติพี่น้องเพื่อนบ้านเข้ามาร่วมเป็นสักขีพยานเนี่ยโอ้โหถือว่า 200-300 คนเลยทีเดียวนะครับก็ถือว่า คุณเดชานั้นเป็นคนที่มีคนรักเยอะเหมือนกันเถอะครับระหว่างพิธีก่อนสัมภาษณ์คู่บ่าวสาวอยู่นั่นนะครับ คุณเดชาก็ได้สังเกตว่ามีเจ้าที่ตำรวจเข้ามา 5-6 นายพร้อมกับถือเอกสารมาด้วยในใจคุณเดชาคิดว่าตำรวจจะมาแสดงความยินดีกับตัวเองนะครับ จนกระทั่งเจ้าที่ตำรวจเข้ามายืนข้างเวทีเพื่อรอให้คุณเดชาลงจากเวทีครับ ซึ่งไม่นานคู่บ่าวสาวก็ต้องลงจากเวทีสิ่งที่ไม่คาดฝันก็เกิดขึ้น ตำรวจได้เชิญคุณเดชาเข้าไปในห้องโถงในบ้านครับแล้วเอาหมายจับออกมาอ่านให้ฟัง เชื่อไหมครับจากเหตุการณ์ที่เป็นความสุขไปอยู่บนสวรรค์กลับกลายเป็นตกนรกทันทีครับคุณเดชามีอาการสั่นคล้ายจะเป็นลมและตกใจอย่างยิ่ง ไม่ใช่เฉพาะคุณเดชาอย่างเดียวครับคุณผักหวานก็เป็นครับพร้อมกับสอบถาม ตำรวจว่าเรื่องคดีความเนี่ยสาเหตุมาจากอะไร เจ้าที่ตำรวจเขาบอกว่า คุณเดชาได้ไปเปิดบัญชีม้าเมื่อ6 เดือนที่แล้วถึง3บัญชีทำให้ประชาชน เสียหายแล้วก็แก๊งคอลเซ็นเตอร์ได้หลอกลวงให้ ประชาชนโอนเงินผ่านบัญชีเนี่ยเป็นร้อยครั้ง เรื่องนี้ ไม่มีใครทราบมาก่อนแม้กระทั่งคุณผักหวานเองครับ เนื่องจากวันที่ จับเป็นวันเสาร์ครับ จึง ไม่สามารถที่จะประกันตัวได้เจ้าที่ตำรวจจึงจับคุณเดชาเข้าห้องขังทันที และกว่าจะประกันตัวได้ก็ต้องวันจันทร์นั่นแหละครับ และถึงแม้ว่าจะมีการประกันตัวได้มันก็ต้องมีการ เรียกได้ว่า ขึ้นลงขึ้นศาลนะครับแต่ผมก็ได้ทราบข่าวว่าทางเจ้าหน้าที่นะครับบอกว่าได้มีการคัดค้าน การประกันตัวเนื่องจากว่า บัญชีทั้ง3อันนี้นะครับสร้างความเสียหาย กับพี่น้องประชาชนเป็นจำนวนหลายล้านบาทเลยทีเดียวครับ โอ้อันนี้ก็เป็นเรื่องที่เกิดขึ้นครับในเส้นทางของความรักของคู่บ่าวสาวครับการที่เราไว้ใจใครมากจนเกินไป มันได้ไม่คุ้มเสียน่าเสียดายอนาคตของคุณเดชาคนหนุ่มที่สร้างอนาคตและเป็นหลักสำคัญของประเทศชาติเหมือนกันนะครับก็คือ ทำงานดีเป็นคนดีก็เป็นหลักของประเทศชาติได้นะครับที่น่าสงสารที่สุดก็คือคุณผักหวานแฟนสาวที่มีความรักแรกยึดมั่น ในความรักบริสุทธิ์เพราะสัญญาว่าจะไม่ชิงสุกก่อนหามครับอันนี้ก็เกิดขึ้นในชีวิตของคู่บ่าวสาวนะครับบัญชีม้าเป็นภัยต่อชีวิตเป็นพิษต่อสังคม คำถามโลกแตกกับวลีที่ว่าณที่ใดมีรักที่นั่นมีทุกข์แต่ชีวิตของมนุษย์หล่อเลี้ยงด้วยความรักสุดปลายทางที่ บันทึกรักพักใจ บุญชูกมุตมาโนชสารรักพักใจ